สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Sutthiwat Farm อีกนะครับ วันนี้พามา เปิดราคา วัวแม่ลูกนะครับ เป็นลูกชายของ SK433 นะครับ ในท้องอีกตัวหนึ่งเป็น ลูกของ CY096 นะครับท้องประมาณ3 เดือน เป็นแม่ลูกแล้วก็ท้องอีกนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งงัวโตจริงๆนะครับเนาะ ครับโอเคครับ เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศก่อนนะครับตอนนี้ลูกชายเพิ่นกำลังกินนมนะครับ นี่ครับ โอ้ยน้ำนมเต็มกินเต็มปากเต็มคำขนาด น้ำนมดีครับโอ้ยดูเบิ่งนะครับเด้อน้ำนม กินนมเก่งแห้ง ลูกชายเพิ่น ก็เป็นอนาคตพ่อพันธุ์บ้านๆอีกตัวหนึ่งนะครับเป็น พ่อพันธุ์คุ้มฝูงบ้านๆเฮาได้อยู่ กำลังกินนมเก่ง ก็ยังบ่ทันได้หย่านมนะครับเนาะลูกชายเพิ่น นี่ครับแม่ก็โครงสร้างสูงใหญ่ หนังหนาหนังดีอยู่ครับนี่ครับ เบิ่งพ่วงหางเบิ่งหยังเพิ่นนะครับ อันนี้เบิ่งบรรยากาศเพิ่นกินนมก่อนนะครับ นะครับในท้องก็เป็นลูกของ CY096 นะครับ นี่ครับ บรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับ มัน4 โมงแลง4 โมงกว่าๆครับเนี่ยเบิ่งบรรยากาศเพิ่นกินนมก่อนเอา ลูกชาย SK433 นะครับเดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศนะครับ กินนมกันเดี๋ยวเอา นี่ครับงาม สวยงาม เครื่องก็ดีน้ำนมดีโอ้ย นมไหลเต็มปากเลยนมอะไร สุดยอดสุดยอดนะครับ เอากำลังกินนมนะครับเนาะบักเทิกหน่อยเฮา กินนมแม่ โคมนี่งามๆเลยครับเด้อ งามๆเลย นะครับ <laughs> กินนมดีโอ้เนื้อหนังดีเนาะหมอนี่อนาคต พ่อพันธุ์คุ้มฝูง ขาแข็งดีครับขาแข็งใหญ่ครับ ใหญ่กว่าขาแม่อีกหมอนี่ เทิกหน่อยนี่เนื้อหนังก็ดี โอ้ยลืมบอกความสูง ความสูงแม่เพิ่นก็ประมาณ150นะครับ150เนี่ยละ50บวก บ่น่า สูงพอ160หรอก150บวกเนี่ยครับประมาณนี้ ก็สูงใหญ่อยู่ครับ ถือว่าเป็นแม่บอกก็ เหมาะอยู่ความสูงก็ได้ ลูกกินนมแน่ก็สิบวบๆแน่ ก็ผู้ใดสนใจก็ โทรไปสอบถามคุณพ่อเพิ่นนะครับเนาะเดี๋ยวสิคุยกับคุณพ่อเพิ่น นี่ครับเนื้อหนังลูกแบบดีนะครับเด้อ ในเมืองเขาก็คือเป็น เขาธรรมชาติบ่ยังไงบ่แน่ใจ แต่ว่าเขาก็หัวก็งามหน้างาม ผิวดีเลยแดงดีงาม ขาแข็งก็งามนะครับเด้อนี่ครับ เบิ่งหน้าแม่เพิ่นนะครับเด้อด้านหน้า นี่ครับ หน้าตาแม่เพิ่นก็ดีครับ สวยงาม กินลมแน่ หางหมุนดึนๆดีขนาด นี่ครับ สามแม่ลูกอีกตัวหนึ่งในท้องนะครับเด้อ สวยงาม สวัสดีครับพ่อครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับพ่อแนะนำตัวอีกรอบนะครับ
ครับผมวิจิตรครับ บ้านเหรียญทองหมู่เก้าตำบลโนนเพิงอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีครับ เบอร์โทร 092-723-2499
ครับพ่อครับมื้อนี้เปิดราคา
งัว
ท้อง
แม่ลูก
อ๋อแม่ลูก
ได้มาใหม่โคมหนึ่ง
ครับ ท้องซีบายบ่ครับพ่อ
ซ่องซี่ไว้3 เดือนเหรอครับ3 เดือนเต็มเหรอ
ครับท้องซีบาย3 เดือนเต็ม
ผ่านเหรอมั้ง
ลูกเถิกเพิ่นนี่ประมาณจักเดือนเนาะพ่อ
ลูกเทิก7 เดือนเหรอครับ
7 เดือน
ครับ
กำลังสิหย่านมเนาะแนวนี้
ลูกเทิก7 เดือนกำลังสิยานม
กินนมเก่งแฮง
จนจ้อยเบิด
<laughs>
<laughs> คุณจังไดก็บ่ขึ้น
ครับ พ่อเปิดราคาไปเท่าไหร่นะครับ
เปิดราคาไว้85ครับต่อรองได้ครับ
85ต่อรองได้
โปรโมชั่นก็คือแถมหยาคือเก่าเหรอครับ
แถมยาคือเก่า มาเกี่ยวได้ตามใจชอบ <laughs> โอ้
ครับผม การผู้เฒ่าเกี่ยวก็จากเมื่อยแหน่จักหน่อย
ครับ
การที่บ่ได้หลาย
ครับ
เกิดมาซื้อเองเกี่ยวเอาเราตามใจมักเลยครับ
ครับสามแม่ลูกเนาะครับเนาะมื้อนี้
ครับผมซื้อหนึ่งได้สามมั้ง
ในท้อง
<laughs> สามในท้อง
<laughs> สามแม่ลูกตัวหนึ่งอยู่ในท้องนะครับเด้อนี่ครับ
ครับ
โอ้หนังดีแห้งหมอนี่ บักเทิกตัวนี้ครับมึงครับ
เอาไปคุ้มฝูงเอาไปคุ้มฝูง
เหมาะเลย
เอาไปคุ้มฝูงเอาไปคุ้มฝูง
ลูกไส้ไอ SK
SK433
433 อ๋อ
ครับ
ลูกไส้ SK 433 ครับนี่ครับ
มาเด้อไผมาก่อนได้วะได้ก่อนเด้อโปรโมชั่น
<laughs>
ถูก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 
โอ้ย ครับ ง่ายๆง่ายๆให้เรา
ง่าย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 เกี่ยวรถหยา
<laughs> ครับ
แต่ว่าให้ผมเกี่ยวให้ก็ได้อยู่ดอกว่า แต่อาจจะไม่ได้ตามมัก
<laughs> ครับนี่ครับลูกไส้ SK 433เพิ่นโอ้ย เนื้อหนังดีผิวดี นี่ครับแม่ก็เชื่องเชื่องเนาะครับเนาะ
เสียง
ลูกที่เท่าไหร่ของเพิ่นเนาะพ่อในท้อง ประมาณ
ลูกที่สองครับ
ลูกที่สองในท้องอีก
ครับนี่ลูกแรกได้นี่
โอ้บักเถิกนี่ลูกแรกอีก
ครับนี่ลูกที่สองนี่ลูกที่สอง
โอ้ยสุดยอดเลยตัวนี้ เหมาะแนวนี้เอาสำหรับผู้ที่สนใจเนาะครับก็โทรมาหาคุณพ่อเพิ่นโดยตรงได้นะครับ ก็ต่อรองได้อยู่ครับก็โทรมาสอบถามกันก่อนได้ ต่อรองราคาเพิ่นลองเมือง สวยงามอยู่ครับ ท้องซีไว้อีก3 เดือน ซื้อหนึ่งได้สามเอาสุดยอดเลยครับ นี่ครับเดี๋ยวเบิ่งอีกนิดนึงนี่ครับท้องกำลังตึงขึ้นเนาะ แต่ว่าลูกกินนมเก่งแห้งครับนี่ครับ โครงสร้างสูงใหญ่ ผ่านมาตรฐานอยู่ครับลูกที่สองในท้อง นี่ครับ สุดยอดอีกโคมหนึ่งนะครับ ราคาก็สุดคุ้มอยู่ครับผมว่าราคาก็โอเค สามตัวในท้องอีกCYเหมาะ <laughs> คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเนาะ ก็สำหรับใครสนใจก็โทรมาหาคุณพ่อเพิ่นโดยตรงนะครับ ครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อครับสวัสดีครับ